ฮาบ่มีอดีต ฮาบ่มีอนาคต คำว่าฮาที่หมายถึงเรา คำกล่าวของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระป่ากรรมฐาน ผู้ไม่ถือยศถือศักดิ์ ผู้เปี่ยมอริยสงฆ์ผู้เมตตาด้วยธรรม ผู้สมบูรณ์ด้วยจริยวัตรข้อวัตรปฏิบัติ ที่พึ่งที่สักการะบูชา ของพุทธศาสนิกชนทุกหนทุกแห่ง ทั่วสยามประเทศและเขตใกล้เคียง เมื่อครั้งวัยเยาว์ เด็กชายแหวนเดิมนั้นชื่อเด็กชายยาน หลังจากบรรพชาเป็นสามเณรได้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นสามเณรแหวน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้ไปศึกษาบาลีธรรม ณ สำนักเรียนวัดบ้านสร้างถ่อ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ไปขอฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ที่เป็นศิษย์อีกองค์หนึ่งของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต การในเย็นวันหนึ่ง ท่านพระอาจารย์สิงห์ท่านกำลังจะส่งน้ำในตอนเย็น ได้เหลือบมองเห็นแสงสว่างที่แผ่รัศมีออกมาจากสามเณรที่กำลังจะเดินมากับพระรูปหนึ่ง ท่านก็ได้รู้ทันทีว่า เป็นผู้มีบุญญาภินิหาร สามเณรรูปนี้น่าจะเป็นผู้มีบุญมาเกิด จึงได้ห่มผ้าคล้องผ้าและมานั่งรอที่กุฏิ จากนั้นพระและเณรก็ได้เข้ามาหา และขอฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาบาลีธรรมกับท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ส่วนพระที่พาสามเณรมา ท่านชื่อว่าพระอ้วน มีศักดิ์เป็นอาของสามเณรแหวน ได้กล่าวถึงความประสงค์ในการมาที่นี่ เสร็จแล้ว พระอ้วนก็ได้เดินทางกลับ ท่านพระอาจารย์สิงห์ ท่านเข้าใจถึงความประสงค์ และก็มีความยินดีอย่างยิ่ง พิจารณาดูสามเณรน้อย เห็นถึงรูปร่างกายพรรณเกลี้ยงเกลา ในตาตั้งมั่นสำรวม มีสง่าราศี ได้คิดในใจว่า นี่แหละช้างเผือกเกิดในป่าแล้วแน่นอน จากนั้นสามเณรแหวนได้อยู่ศึกษาบาลีธรรม กับท่านพระอาจารย์สิงห์ ณ แต่บัดนั้น ประวัติของเด็กชายยาน หรือเด็กชายแหวน เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสามสิบ ตรงกับวันจันทร์ ขึ้นสามค่ำ เดือนยี่ ปีกุล มีบิดาชื่อนายสายรามสิริ ปู่และย่าไม่ปรากฏชื่อ และมารดาชื่อนางแก้วรามสิริ ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านนาโป่ง ตำบลหนองใน ปัจจุบันขึ้นตำบลนาโปร่ง อำเภอเมือง จังหวัดเลย บิดาและมารดามีอาชีพทำนา สืบเชื้อสายมาจากชาวหลวงพระบาง โดยบรรพบุรุษได้เดินทางอพยพมาอยู่ณที่ปัจจุบัน ผู้เป็นบิดามีความชำนาญในการตีเหล็กตีดาบ จนเป็นที่เลื่องลือในถิ่นนั้น เด็กชายแหวนมีพี่น้องร่วมบิดามารดาสองคน คือ หลวงปู่กับพี่สาว ชื่อนางเบง ราชอักษร เมื่อครั้งหลวงปู่อายุได้ประมาณห้าขวบ โยมมารดาเริ่มป่วยกระออดกระแอด การรักษาในสมัยนั้นก็อาศัยโดยหมอพื้นบ้านตามสมัย อาการก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ทรงกับทรุดลงไปเรื่อยๆ แม้โยมมารดามีสุขภาพไม่แข็งแรง แต่ท่านก็ยังเป็นคนใจบุญ ไหว้พระทำบุญอยู่เสมอ โยมมารดารู้ตัวว่าน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน จึงได้เรียกลูกชาย คือเด็กชายแหวน มาจับมือและกอดแล้วพูดสั่งเสียว่า ลูกเอ๋ย แม่ยินดีต่อลูก สมบัติใดๆในโลกนี้ จะเป็นกี่ล้าน กี่กุดี แม่ก็ไม่ยินดี แม่จะยินดีถ้าลูกได้บวชให้แม่ เมื่อลูกชายบวชแล้ว ก็ให้ตายคาผ้าเหลือง ไม่ต้องสึกออกมามีลูกเมียนะ นั่นเป็นคำสั่งเสียของมารดา เสมือนเป็นประกาศสิทธิสวรรค์ที่กำหนดแนวทางกำหนดชีวิตให้กับหลวงปู่ ท่านยังจดจำได้ดี คือคำสั่งเสียของมารดา ตรึงแน่นอยู่ในหัวใจไม่เคยลืม และคำสั่งนี้เป็นพลังให้หลวงปู่ สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ อย่างไม่ย่อท้อ ส่งผลให้ท่านบรรลุถึงธงชัยในพระพุทธศาสนาได้อย่างน่าเลื่อมใสเป็นที่สุด หลังจากการสั่งเสียบุตรชายได้ไม่นาน โยมมารดาของหลวงปู่ก็ได้ถึงแก่กรรม เด็กชายยานหรือเด็กชายแหวนและพี่สาว จึงได้อยู่ในความอุปการะของคุณตาและคุณยายต่อมา ครั้นหนึ่ง คุณยาย หรือที่ชาวอีสานเรียกแม่ใหญ่ ท่านได้ฝันว่า เห็นหลานชายตัวน้อย นอนอยู่ในดงขมิ้น ผิวกายแลเหลืองอร่ามไปหมด คุณยายเชื่อว่านั่นเป็นฝันดี เป็นบุพเพนิมิตที่แสดงให้เห็นว่าหลานชายของท่าน คงจะมีวาสนาได้อยู่ในสมณเพศตามที่แม่ต้องการ ตื่นเช้า คุณยายก็ได้เล่าให้หลานฟังว่า ยายได้ฝันประหลาดมาก ยายฝันว่าเห็นเจ้านั่งอยู่ในดงขมิ้น เนื้อตัวของเจ้านั้นเหลืองอร่ามไปหมด เห็นแล้วน่ารักน่าเอ็นดู และยายก็เห็นว่าเจ้านั้นมีอุปนิสัยวาสนาไปในทางบวชเรียน จึงอยากให้เจ้าบวชเรียนตลอดชีวิตไม่ต้องสึกออกมามีลูกเมีย เหมือนดังที่แม่เจ้าได้เคยบอกไว้ เจ้าจะทำได้บ่ นี่ก็นับเป็นประกาศสิทธิ์ครั้งที่สอง เด็กชายยานได้รับปากคุณยาย ทำให้ยายปลาบปลื้มยินดีเป็นยิ่งนัก เด็กชายยานมีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันแต่มีศักดิ์เป็นน้าชาย ทั้งน้าชายและหลานมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมาก วันหนึ่ง คุณยายจึงได้เรียกทั้งหลานและน้าเข้าไปหาทั้งคู่ และพูดว่า ยายอยากให้เจ้าทั้งสองบวชเณร เจ้าจะบวชให้ยายได้บ่ ครั้นบวชแล้วก็ไม่ต้องสึก เจ้าจะรับปากยายได้บ่ ฝ่ายน้าชายตอบรับยายอย่างที่ต้องการ แล้วยายจึงถามหลานชายอีกว่า แล้วเจ้าล่ะ จะบวชได้ไหม บวชแล้วไม่ต้องสึกเลยนะ เด็กชายยานตอบยืนยันตามที่เคยสัญญาไว้ จะขอบวชจนตลอดชีวิตตามที่แม่และยายต้องการ คุณยายแสนปลาบปลื้มยินดี เมื่อหลานทั้งสองรับคำว่าจะบวชให้ตลอดชีวิต จึงได้จัดหาบริขารสำหรับบวชเณร คุณยายนำหลานทั้งสองไปฝากต่อท่านพระอาจารย์คำมา ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของหลวงปู่ และเป็นเจ้าอาวาสวัดโพชัย วัดประจำหมู่บ้านนาโป่งนั่นเอง เพื่อให้หลานทั้งสองได้ฝึกขานนาค และเรียนรู้ธรรมเนียมของการอยู่วัด เตรียมตัวบรรพชาสามเณรต่อไป ทั้งน้าชายและหลานยาน จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพชัยแห่งนี้ ขณะนั้นอยู่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ซึ่งหลวงปู่มีอายุเพียง เก้า ปี หลังจากบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว เด็กชายยานได้รับการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสามเณรแหวน ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา หลังจากเข้าพรรษาแรกได้ประมาณสองเดือน สามเณรที่มีศักดิ์เป็นน้าชายเกิดอาพาธ สุดที่จะเยียวยาได้ ในที่สุดก็มรณะ การสูญเสียในครั้งนั้นทำให้สามเณรแหวนสะเทือนใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะสามเณรนั้นเป็นทั้งญาติและเพื่อน เป็นทั้งคู่นาคตอนบรรพชาด้วยกัน เรียกว่าใกล้ชิดสนิทสนมกันมาตั้งแต่เกิด และไม่เคยแยกจากกันเลย คุณยายได้เข้ามาพยายามพูดปลอบใจสามเณรแหวน รวมทั้งพูดเตือนย้ำคำขอร้องเดิมว่า หลานยังจะบวชอยู่ในผ้าเหลืองไปจนตายตามที่เคยรับปากแม่กับยายได้ใช่ไหม สามเณรแหวนยังคงรับคำหนักแน่นเช่นเดิม การบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดบ้านเกิดนั้น สามเณรแหวนไม่เคยได้ศึกษาอะไรมาก เพราะไม่มีผู้สอน เพียงแต่หัดไหว้พระสวดมนต์ รับใช้พระ รวมทั้งวิ่งเล่นตามประสาเด็ก ในบันทึกไม่มีหลักฐานว่าหลวงปู่ได้ศึกษาเล่าเรียนอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาในสายสามัญ ซึ่งยังไม่มีแพร่หลายเหมือนในสมัยปัจจุบัน กิตติศัพท์ในสมัยก่อนคือ อุบลเมืองนักปราชญ์ โคราชเมืองนักมวย ด้วยเหตุนั้น ทั้งแคว้นแดนอีสานทั้งหมด ถ้าใครต้องการศึกษาเล่าเรียนทางบาลีและธรรมะ จะต้องไปศึกษาเล่าเรียนอย่างที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีสำนักที่มีชื่อเสียงอยู่หลายแห่งด้วยกัน เหมือนดั่งสามเณรแหวนก็เหมือนกัน ที่มาฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม หลวงปู่สิงห์นับเป็นพระอาจารย์องค์แรกที่สอนพื้นฐานการภาวนาให้กับหลวงปู่แหวน อันเป็นเหตุให้หลวงปู่มอบกายถวายชีวิต ให้กับการวิปัสสนากรรมฐานจนถึงที่สุด หลวงปู่สิงห์ท่านเป็นชาวอุบล บวชอยู่ที่วัดสุทัศนาราม เป็นครูสอนปริยัติธรรมมาก่อน ได้เข้าศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานกับท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จึงได้เลิกเป็นครูสอน และออกปฏิบัติธรรมแสวงหาความวิเวกตามป่าเขาลำเนาไพร ติดตามหลวงปู่มั่นและหลวงปู่เสากันตสีโล สหธรรมิกที่เป็นคู่ใจของหลวงปู่สิงห์ คือหลวงปู่ดุล อตุโล แห่งวัดบูรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม เป็นศิษย์ที่หลวงปู่มั่นได้ไว้วางใจ เมื่อหลวงปู่มั่นปลีกตัวออกวิเวกที่เชียงใหม่นานถึง สิบสอง ปี ได้มอบหมายการปกครองคณะสงฆ์สายวิปัสสนากรรมฐาน ให้กับหลวงปู่สิงห์ และท่านได้ทำการเผยแผ่วงธรรมยุตออกไปอย่างกว้างขวาง ทั่วทั้งภาคอีสานและในกรุงเทพ การเรียนมูลกัจจายในสมัยก่อน หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ได้เล่าถึงการเรียนมูลกัจจายว่า การเรียนในสมัยนั้น ไม่มีห้องเรียนเหมือนในสมัยปัจจุบัน ครูที่สอนก็ไม่ได้อยู่ในที่แห่งเดียวกัน แต่จะแยกกันอยู่คนละที่ เมื่อครั้นถึงเวลาเรียน นักเรียนก็ต้องแบกหนังสือไปเรียนตามที่อยู่ของครูแต่ละท่าน วันนี้เรียนวิชานี้ ก็แบกหนังสือไปหาครูท่านนี้ พรุ่งนี้เรียนวิชานี้ ก็จะต้องแบกหนังสือไปหาครูท่านนั้น แบกไปแบกมาจนกว่าจะเรียนจบ ที่ว่าแบกหนังสือนั้นแบกกันจริงๆ เพราะในสมัยก่อนนั้น หนังสือที่พิมพ์ไม่เหมือนเล่มในสมัยปัจจุบัน หนังสือที่ใช้ในการเรียนการสอนก็เป็นคัมภีร์ใบลาน นักเรียนจะต้องเคารพหนังสือ เพราะถือว่าหนังสือนั้นคือพระธรรมจะดูถูกไม่ได้ ถือเป็นบาป เวลาว่างจากการเรียน นักเรียนจะต้องเข้าป่าหาใบลานมาไว้ สำหรับทำคัมภีร์ เพื่อฝึกหัดจารหนังสือ จารหนังสือก็คือ การใช้เหล็กแหลมเขียนลงบนใบลานให้เป็นรอย วิธีทำคัมภีร์ ก็คือไปหาใบลานมา เลือกเอาเฉพาะใบที่มีอายุประมาณหนึ่งปี ถ้าเอาใบอ่อนมากก็มักใช้ได้ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเอาใบแก่มากก็มักจะเปราะแตกง่าย เมื่อได้ใบลานมาแล้วก็เอามารีด รีดใบเลาะก้านใบออก ตากน้ำค้างไว้ประมาณสามคืนพอหมาดๆ แล้วใช้ด้ายร้อย ให้เป็นเชือกผูกกัน มากน้อยตามจำนวนที่ต้องการ เวลาไปเรียนกับครูก็ใช้คัมภีร์ที่เตรียมไปนี้ สำหรับคัดลอกตำรา หัดจารหนังสือพร้อมกันไปด้วย ดังนั้นผู้เรียนจะต้องหัดจารหนังสือ เอาไว้ท่องทบทวนต่อไป